เค้กมะพร้าวอ่อนก้อนละ สองหมื่น มีจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าลูกค้าสั่งเป็นเค้กดึงเงินค่ะทุกคน ลูกค้าอยากจะให้ซ่อนเงินไว้ในเค้กก้อนนี้นะคะจำนวน ห้าร้อย ยูโร และขอเป็นเค้กมะพร้าวอ่อนเค้ก signature ขายดีเป็นอันดับหนึ่งในเนเธอร์แลนด์ของแม่ละเมียดเองค่ะ และลูกค้าก็ขอให้ตกแต่งให้เป็นธีมสโนว์บอร์ดให้ด้วย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยแม่ละเมียดก็คงจะปฏิเสธลูกค้าไปแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเค้กมะพร้าวแม่ละเมียดมีแต่สูตรครีมสดหรือว่าวิปครีมซึ่งมีความอ่อนไหวมาก แล้วก็มีความชื้นสูงไม่เหมาะที่จะนำมาตกแต่งด้วยน้ำตาลฟองดองเลยค่ะ แต่หลังจากที่แม่ละเมียดได้คิดค้นบัตเตอร์ครีมรสมะพร้าวขึ้นมาค่ะทุกคน มันก็ใช้แต่งเค้กมะพร้าวให้ว้าวอลังการได้ทุกแบบเลย จะตกแต่งเค้กมะพร้าวให้เป็นธีมต่างๆด้วยน้ำตาลฟองดองเนี่ยบัตเตอร์ครีมก็ไม่ทำให้น้ำตาลฟองดองของเราเยิ้มละลายนะคะ เอามาเจาะรูทำเป็นเค้กซ่อนเงินแบบนี้ก็ไม่เละเทะเหมือนวิปครีมด้วยค่ะ ที่สำคัญคือรสชาติอร่อยมากๆ ไม่เลี่ยนเลยแล้วก็อยู่ตัวดีมากๆ ใช้ตกแต่งเค้กมะพร้าวออกมาได้ทุกรูปแบบจริงๆ ถ้าสนใจเรียนทำเค้กมะพร้าวอ่อนพร้อมกับสูตรบัตเตอร์ครีมรสมะพร้าวดีๆแบบนี้ติดต่อมาทางไลน์แอดตรงนี้ได้เลยนะคะ ในคลาสเรียนสอนทำเค้กมะพร้าวทั้งแบบปอนด์แล้วก็แบบคัพเค้กเลยนะ